นี่คือผลงานที่อลังการที่สุดตัวจริงเสียงจริงต้นตำรับและต้นฉบับตัวจริงกับนิวชัยโยภาพยนตร์ ผลงานที่ไม่เป็นสองรองใครกับหนังใหม่หนังใหญ่ทั้งไทยจีนฝรั่ง หนังทุกเรื่องสะใจเพราะฉายชนโรง และสะใจกับดีเจกรกุยที่จะมาโซโล่โยตลอดทั้งงาน ตะลึงกับระบบเสียงอันสุดกระหึ่มและระบบแสงที่ให้ความคมชัดทุกเฉดสีกับทีมงานกรกุยนิวชัยโยภาพยนตร์ เพื่อความสมศักดิ์ศรีคุ้มค่าเมื่อเจ้าภาพเรียกใช้นิวชัยโยภาพยนตร์หน้าสะรัชดาตลาดสดอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์โทร 0872608657 ต้นฉบับตัวจริงต้องนิวชัยโยภาพยนตร์